อากาศ 19.20 พันเคและมีออโต้เซอร์วิสแคร์พาร์ทมีค่าบริการในการต่อภาษีและพรบ5,800 กว่าบาทค่ะ ราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา 320,000 บาท
เปิดราคาได้ออนไลน์
ออนไลน์เปิดราคามาแล้วมีท่านในค่ะมากกว่าเชิญค่ะสู้ต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ 322,000 4,000 8,000 3032ราคาเป็นค่ะ332,000 332,000 นับหนึ่ง4,000เก็บราคา4,000 6,000 336,000 8,000 40เก็บราคาได้มากกว่าไปสู้ราคาได้2,000 4,000 344,000 6,000 36ราคาเป็นค่ะ346,000นับหนึ่ง346,000นับสอง348,000 350 52 352,000นับหนึ่ง352,000นับสอง354,000 6,358เก็บราคาได้มากกว่าบิดสู้ราคาได้360,000บาท360,000นับหนึ่ง360,000นับสอง360,000บาทค่ะ2,000ค่ะ364,000 366,000 366,000นับหนึ่ง8,000หน้าลานค่ะ368ลานประมูลค่ะ368,070ออนไลน์370,000นับหนึ่ง372,000ราคาในลาน372,000นับหนึ่ง374,000ราคาออนไลน์374,000นับหนึ่ง374,000นับสอง6,000เก็บราคา376,000นับหนึ่ง376,000นับสอง376,000บาทค่ะราคาจออนไลน์8,000ค่ะ378,000นับหนึ่ง380,000บาท380,000นับหนึ่ง382,000 382,000นับหนึ่ง382,000นับสอง384,000 384,000นับหนึ่ง386ราคาเป็นค่ะ386,000นับหนึ่ง388 388,000นับหนึ่ง388,000นับสอง388,000บาท90เก็บราคา390,000นับหนึ่ง392,000 394,000 390,000นับหนึ่ง390,000นับสอง390,000บาทค่ะราคา6,000 396,000นับหนึ่ง396,000นับสอง396,000บาทออนไลน์8,000เก็บราคาสู้อีกไหมสู้ได้กดได้เดียวมากกว่าเชิญค่ะ398,000นับหนึ่ง398,000นับสอง398,000บาทออนไลน์30 400,000บาท400,000บาทนับหนึ่ง400,000บาทนับสอง400,000บาทออนไลน์30 2,000ค่ะ402,000นับหนึ่ง402,000นับสอง402,000บาทออนไลน์30067 4,000เก็บราคา404,000นับหนึ่ง6,000ราคาเป็นค่ะ406,000นับหนึ่ง406,000นับสอง406,000บาทออนไลน์ค่ะ30067มีมากกว่า8,000 408,000นับหนึ่ง408,000นับสอง408,000บาทออนไลน์30321ค่ะสู้ต่อบิดต่อราคาได้ได้มากกว่าสู้ราคาได้408,000บาทค่ะนับสามขายค่ะ
ตกลงค่ะที่ราคา 408,000 บาทชิปป้ามาได้30321ค่ะ30321ประมูลได้ไปราคา 408,000 บาทกับเป็นงาน